ครับ พี่น้องครับ ถ้ามีคำถามว่า ปลูกหยังได้ใช้เร็วเด้อพี่น้องสิเบิ่งตัวอย่างนะครับ <laughs> ปลูกพร้อมกัน อันนี้แดงครับ แดง แดงนี่ข้างเถียงนี่ครับนี่ข้างเถียง อันนี้ <laughs> มะฮอกกานีพี่น้องมะฮอกกานี อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับ อันนี้ยับมานี้พยุง เพิ่นนี่ยี่สิบห้าปีได้แกนซ้ำแขนเนี่ยนะครับซ้ำกงศาสตร์กรุงเขานี่แกนซ้ำแขนอ่าเสียวซ้ำเอาซ้ำสามต้นเนี่ยผมปลูกพร้อมกันนะครับ เอาซ้ำสามต้นเนี่ยย่างไปหลายมันสิหลาย แต่ว่านี่ครับ <laughs> ไฮไลท์อันนี้บ่แม่นพ่อปลูกลูกใช้ พ่อปลูกลูกดูแลหลานใช้เนี่ยบ่แม่นปลูกเลยได้ใช้เลยนี่ครับมะฮอกกานี สินค้าส่งออกของฟิลิปปินส์ไม้ส่งออกของฟิลิปปินส์เอาไปทำปืนไปทำกีตาร์ถ้าอยากปลูกอะไรได้ใส่เลย เห็นมาคุยกันลักนี่ ตัวเป็นเปลี่ยนยืนอยู่นี่ ได้ใส่บ่นี่ ไม้ส่งออกของฟิลิปปินส์นะครับ เนื้อไม้มันเฮ็ดปืนนอกเฮ็ดกีตาร์มันสิดีส่ำใดแล้วมันใหญ่ส่ำไหนพี่น้องมึงเด้อมะฮอกกานี